เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปโป๊กเกอร์เทหน้าตักพากย์ไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบลขอบสนามกับรายการ Triton Poker Series Jeju NLH Main Event Buy In 255,000 เหรียญอ่ะ เริ่มมาไม่ต้องเสียเวลาครับดิกสัน 92 หมอบครับอีบิงเกอร์ 73 หมอบโบโนโมไพ่ไม่ดี 52 ก็หมอบ ตอนนี้มาถึงเดวี่ครับมี A3 สูตรอยู่ตำแหน่ง button เล่นได้แน่นอนครับ hand นี้เดวี่ก็ raise ออกไป 30,000 ชิปครับผมพี่เจษนะฮะเปิดไพ่ดูได้ king 8 โอ้โห กูบอกเล่นลำบากหมอบดีกว่าไอ้เหี้ย action มาจนถึงพี่เคนนี่ครับ มี 19 อยู่ที่ big blind ครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ป้องกัน blind ได้ครับอ่ะเดี๋ยวกู call ไปเล่น flop ได้ไม่มีปัญหาเคนนี่ทำตัวลีลาหน่อยเว้ยเฮ้ยก่อนจะ call ไปอ่ะไปเล่นกัน 2 คนที่ flop ครับ flop เปิดออกมาเป็น 10 king jack หัวใจหมดเลย 3 ใบครับ ตอนนี้มีลุ้น royal flush แล้วครับเคนนี่ถ้าแหม่มหัวใจตกนี่กินเรียบครับ แต่โอกาสเนี่ยขอบอกเลยฮะแม่งน้อยสัตว์นะยังดีที่มีลุ้น flush ใบอื่นๆอีกเคนนี่เช็คไปก่อนครับ ฝั่งเดวี่ก็แอบอยากให้แหม่มตกเว้ยเฮ้ยพอจะกลายเป็น straight แต่อยากให้หัวใจมันออกมาเยอะกว่านี้นะ มันเสียวเดวี่คิดสักพักครับ ก่อนจะ bet ออกไป 40,000 ครับ ประมาณครึ่ง pot นี่กะว่า hand ที่ไม่ติดอะไรอย่างพวก 5 4 6 7 7 8 ยอมหมอบ หรือถ้ามีหัวใจเล็กๆเนี่ยก็ต้องตัดสินใจยากหน่อยละครับ เคนนี่แง้มไพ่ตัวเองดูอีกทีครับ ตอนนี้ติดคู่ 10 แล้วก็มี flush draw ยังพอไหวไม่น่าเกลียดจนเกินไปเว้ยเฮ้ยอ่ะยังไงตัดสินใจ call turn เปิดออกมาเป็น 6 หัวใจครับ โอ้โห เคนนี่ติด flush ไปเรียบร้อยครับ แต่ก็ถือว่าเป็น flush ที่เล็กสัสๆยังแพ้ flush A กับ flush แหม่มอยู่ ซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ range ของเดวี่เนี่ยจะมี hand พวกนั้น เคนนี่เช็คไปดูท่าทีก่อนอีกรอบอย่างน้อยเนี่ยยังพอมี showdown ใช้ได้อยู่ หัวใจ 4 ใบแบบนี้ เรียกว่าเดวี่เนี่ยอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ครับ เพราะเขาเนี่ยไม่มีหัวใจในมือเลย หรือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับเคนนี่อาจจะติดแค่ pair อย่าง 10 หรือแจ็คถ้ายิ่งใหญ่ๆอีกรอบก็อาจจะทำให้เคนนี่หมอบได้นะฮะแต่ความจริงคือพี่เคนนี่เนี่ยเขาติด flush ไปเรียบร้อยแล้วเดวี่ครับหยิบชิปตัดสินใจครับ bet ออกไปที่ 40,000 ชิปไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็สามารถสร้างแรงกดดันให้ hand ของเคนนี่ได้ครับเป็นการบอกว่าถ้าไม่มีหัวใจหมอบไปใส่น้องเคนนี่ก็ดึงเล็กน้อยครับตอนนี้อย่างน้อยๆก็มี flush 9แถมยังแอบลุ้นแหม่มให้ตกเป็น royal straight flush ได้อีกเคนนี่ call ไปต่อครับ แล้วริเวอร์ก็เปิดมาเป็นอีกใบฮะตอนนี้ใครเป็นคนโกหกเดี๋ยวมึงรู้แน่อ้าวมาดูกันเพราะ board complete flush เรียบร้อย ตอนนี้เคนนี่มีมือดีสุดครับ แต่เขายังไม่เห็นไพ่ฝ่ายตรงข้ามก็เลยยังแน่ใจไม่ได้เพราะถ้าสมมติเนี่ยพี่เดวีมีแหม่มหัวใจหรือเอดหัวใจก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับ ถือว่าเป็น flush ที่ใหญ่กว่าเคนนี่อ้าวยังไงตัดสินใจเช็คไปอีกครั้งครับเป็นครั้งที่ 3 ครับคือไม่อยากจะเล่นใหญ่ไป showdown ง่ายๆดีกว่าอ่ะโอกาสสุดท้ายมาที่เดวี่ครับตอนนี้มีแค่ ace high ไม่ติดอะไรแถมบนบอร์ดก็ complete flush หัวใจไปแล้ว แต่ถ้าหากเราเช็คกลับไปรับรองก็แพ้แน่นอนครับ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยถ้าเคนนี่ไม่มีหัวใจเหมือนกันเนี่ย ก็จะแบ่ง pot กันไปคนละครึ่งนะครับผมอ่ะเดวี่คิดไม่ตกครับยังไงวะเนี่ยใช้ time bank ไปก่อนอ้าวตัดสินใจอย่างไร bet ออกไป 240,000 ชิปนี่เป็นการ bet ใหญ่เท่ากับ pot ครับ ตรงนี้ถือว่ามึงใจถึงมากพี่ คือตัวพี่เนี่ยไม่ติดส้นตีนอะไรเลยทำเนียนทำตอแหลบอกว่าถือ eight flush ครับแหมโอ้โหต้องบอกว่าขิงเดือดสัตว์จุดนี้ ไอ้ bet แบบนี้เนี่ยมันมีอยู่ 2 อย่างนะ ทางแรกคือมีเต็มๆหรือแม่งไม่มีส้นตีนอะไรเลยนะสองอย่างเท่านั้นแหละก็ต้องมานั่งคิดว่า flush เก้าของตัวเองเนี่ยไหวพอสู้หรือเปล่าครับ เพราะมันแพ้ทั้ง eight หัวใจและแหม่มหัวใจ pot กองกลางตอนนี้ต้องบอกว่าใหญ่เหี้ยครับ 478,000 ชิป โอ้โห ไอ้ทัวร์นี้เวลาคิดน้อยเหลือเกิน เคนนี่ก็โยน time bank ครับ ต้องตัดต่อครับ เดี๋ยวมันนานไปครับ คือ dealer ต้องตบกระบาลบอกว่ามึงจะหมดเวลาแล้วพี่เอายังไงกันแน่ สุดท้ายเคนนี่ตัดสินใจ call ไปครับ โอ้โห ชนะ pot นี้ไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับเดวี่ต้องเซ็งครับ ถือว่างานนี้เล่นได้ดีทั้งคู่จริงๆ เรียกว่าโหดทั้งคนบัฟคนเล่นเลยอ่ะสนุกแบบนี้ชมได้ทุกสัปดาห์ที่เทหน้าตักนะครับ ผมอย่าลืมกด subscribe ไว้เด้อ